ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราจะไล่สดนะครับการวางหัวให้ท่านได้แลกกัน จาก สนามนาทรายนะครับต่อโดยการประชุมนะครับประชุม ประชุมนายสนามนะครับความคืบหน้าที่จะจัดโคชนในรอบไม่หลานะครับ หลังจาก สบก กับ อนุญาตให้มีการชนโคได้ กลับมาในสนามนาทรายนะครับภายในสนามนาทรายตอนนี้ก็ มีการวางหัวกันนะครับ ครับตอนนี้ ครับ ครับนี่คือบรรยากาศสนามนาทรายนะครับณปัจจุบันนะครับข้างล่างนู้นก็เตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะประชุมในสนามพักในสนามจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อเดียวนะครับสจเอลประสานนะครับเป็นสจเอลในสนาม นาทรายนะครับ ภายในสนามนาทรายก็ก็มีการ ที่จะ เตรียมวัวนะครับนี่คือการวางวัวนะครับวางซ้อมกันตามปกตินะครับสนามนาทราย ช่วงที่มี โรครุนแรงก็ไม่มีการวางไม่มีการซ้อมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ตักทายกันเข้ามากับ ท่านแรกก็มามั่งแล้วยัง ข้อความไม่ใจเห็น ครับขอบคุณมากแลอยู่อาทุกคนนะครับตอนนี้ ข้อความก็แลตรงไหนมันนิดนะ ครับขณะนี้ท่านกำลัง ชมการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด จากสนามนาทรายนครศรีธรรมราชนะครับ บรรดาผู้ที่นำวัวมาเพื่อมาซ้อมนะครับและก็รอการประชุมนะครับ ตอนนี้คำสั่งของผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็เอ็ดเป็นนางตื้อในเควสนะครับ ผมก็ไม่ได้เห็นตัวจริงที่ลาทุกกันฟังตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาอนุญาตให้ ชนไก่กัดปลาได้เลยนะครับ ก็หมายถึงคำสั่งนี้มันใช้ทั่วประเทศนะครับเนื่องจากว่าเกิดจากราชกิจจาเป็นตัวหลักนั่นเองครับ ราชกิจจาก็ประกาศแล้วนะครับราชกิจจาประกาศแล้ว อนุญาตให้มีการ ชนวัวชนไก่กัดปลาหรือลักษณะอย่างอื่นที่คล้ายคลึงกันนะครับ ก็เรียก ก็เรียกว่ามาปรึกษาหารือนะครับนายสนามมันมีสนาม สายเก้าสนามนาทรายสนามบ่อลอ สนามตุงส่งตุงโพเจ้าทงนะครับเนี่ยที่จัดกันอยู่ ก็มาปรึกษาหารือถึงแนวทางนะครับ ที่จริงรัฐกิจจาก็ประกาศชัดเจนเลยนะครับใครอยากเปรียบว่าช่วงต้นเดือนนี้แหละจะจนปลายเดือนก่อนก็ยังทันนะครับ ปลายเดือนที่งานนี้ครับส่วนไก่ชนนี้ก็สามารถจะประกาศชนได้เลยนะครับถ้าตามรัฐกิจจานั้นแหละ ก็ขออนุญาตผู้ว่าการจังหวัดก็เหมือนกับครั้งก่อนนะครับมันตอนไม่เป็นโรคก็ต้องขออนุญาตผู้ว่าการจังหวัด ก็ปัดตรงไหนให้ตัวหนังสือเห็นนะครับหรือว่าท่านไม่ได้พิมพ์อะไรมา <laughs> ผมไม่เห็นนักตัว บรรยากาศสนามนาทรายนะครับ จากสายข้าวมาเลยนะครับกำนันบุญเลิศนะครับ กำนันเลิศกับกำนันเลิศ จากสายข้าว ครับเดี๋ยวเราทดลองแค่นี้ก่อนนะครับทดลองแค่นี้ก่อน เราจะมาเริ่มกันอีกครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากติดติดตามนะครับ